สวัสดีจ้า FC LuiNee Channel มาพบพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้ตำแซลมอนใส่บักแตงเป็นถาดเลยจ้ะ กินนำบ่กับกุ้งลวก กุ้งลวกผักเต็มอาญะ กินแบบเก่าแบบเดิมจ้ะ บ่ได้นี่ดอกจ้ะ กินซื่อๆ กินให้พอ FC คิดฮอด อยากจะกินนำบ่ มาเด้อ มาเด้อ เอาลุยเลยจ้ะ มาเด้อ กินเสร็จแล้วก็จะไปทำงานจ้ะ ก็จะบ่มีเวลา ก็จะฟ้าวๆ นิดนึงนะคะ การกินการหยัง
ผักมีอะไรบ้าง
ผักก็จะมีอัน
ต้นหอม
ต้นหอม บักถั่วฝักยาว แล้วก็อันนี่ บักมะระ บักละขี้ใหญ่ บ่แม่นว่าขี้นกจ้ะ บักละขี้ใหญ่ ใหญ่บ่ใหญ่พุ้นน่ะ บักละขี้ใหญ่ เฮ็ดรูปหัวใจเขาเจ้าก่อน นี่ จริง แล้วก็จะมีผักกาดหอม
ผักสลัด
ผักสลัดบ่ เออ ผักสลัด เว้าบ่เป็นดอกพี่น้อง จำชื่อก็บ่ได้ แล้วก็จะมีกุ้งลวกจ้ะ กุ้งลวกแช่เย็น โอเค มา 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 มาแซ่บ มาแซ่บนำกัน อันนี้ก็จะมีบักสะตอ สะตอนะคะ ตำบักปลาแซลมอน ปลาแซลมอนใส่บักแตง สูตรยายหมูจ้ะ บ่แม่นสูตรไผ แซ่บ ผู้ใดเฮ็ดวะ โอ้ย แซ่บ โอ้ย ฮ้องท้องกันกับข้าวเหนียวกับแซลมอน เนี่ย เคยกินบ่ข้าวเหนียวกับแซลมอน ปกติเขาให้ข้าวเจ้าใส่แซลมอน ข้อยเอาข้าวเหนียวปั้นแซลมอน มันคือหมู่ หวากเหนียว สุดยอดอีหลีเด้อ ไปเฮ็ดกินเด้อ สะตอ สะตอแซลมอน มาเลยจ้ะ คิดฮอดเด้อจ้ะ FC LuiNee Channel เด้อ คิดฮอดทุกคน ทุกผู้ทุกคนจ้ะ มากินนำกันผู้อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล ประเทศใดก็มานำกันได้จ้ะเด้อ คิดฮอดทุกผู้ทุกคนเด้อ เขาใช้ข้าวสวยทำปลาแซลมอน แต่ข้อยใช้ปลาข้าวเหนียวกินกับปลาแซลมอน ไม่เห็นกับค่อยนี่จ้ะ คืออะไร แซ่บแฮง ตามด้วยกุ้งสด ผมไม่ฮ้องแล้วจ้ะ กุ้งลวกจ้ะ ลวกใส่เย็น คนละครึ่งกับปลาแซลมอน แซ่บ มือกล้องผู้กินเจ กลืนน้ำลายดังเกอะเกอะ เขาได้ยินอยู่ เพราะว่าเขาบ่บอก กินอ่างหน้า แซ่บคือเก่า มีคนกินเจ ข้อยจะกินไปให้อ่อนอ่างครับ บ้านข้าวเหนียวใช้น้ำ สุดยอดอีหลีเด้อพี่น้อง ใจว่าขอบ่นี่ขอแซ่บอีหลีเด้อ จั่งใดสิเหลือ ข้าวก็หลาย สุดยอด สุดยอด ข่อยสิพันเมี่ยงให้จุเจ้าเบิ่ง พันเมี่ยง ปลาแซลมอน กุ้ง สะตอ เข้ากันบ่ ฟังเบิ่งบาด สุดยอด ตามด้วยผัก แซ่บนะ เป็นจั่งใดจ้า ช่วงนี้ฝนตกฮำบ่ ทางเมืองไทย ฮ่องกงช่วงเนี้ยฝนตกแฮง ฝนพายุเข้า ฝนเหลือง นี่ก็ฝนเหลืองน่ะ กินแล้วข้อยก็สิไปเฮ็ดงาน ข้อยคิดฮอดอัน FC LuiNee Channel ข้อยเลยบอกว่า โอ๊ย ถ่ายอยู่ ปกตินะ คิดฮอดเขาเจ้า
ติดลิขสิทธิ์
แต่เบิ่งละปลาแซลมอน มีแต่ตอนพอแบบ ม่วนเขาคือเก่าพุ่นน่ะ บักพริกเขาอะ ตำเองเผ็ดเอง แซ่บเอง มือก่อน มือกล้องสั่น หิวข้าวมันก็ แซ่บนี่ เหลือแต่มันไปกินน้ำ สุดยอด พันเมี่ยงเข้ากันไปยัง เขาตำใส่บักนาวเหลืองด้วย ก็หอม แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บมาเด้อ ฮ้องแล้วฮ้องอีก หอม หอมบักนาวเหลืองแล้วกัน แซ่บจัง มันเข้าไปพัก ครับฮะ ในปากเขาหนัก โอ้ย มันอยู่เพีย กุ้งบัง กุ้งยังมาบัง โอ้ย ข่อยเผ็ดบาดเนี่ย อีพ่ออีแม่ข่อย โอ้ย เอฟซีเอ้ย เผ็ดได้บาดเนี่ย เอาซั่นละเนาะ เอฟซีเนาะ คือหายคือเก่าเลยจ้า อยู่เทิงอยู่ไกลอยู่ไกล ข่อยเผ็ด เอาซั่นละ เอาอีกอย่างข่อยฟ้าวไปเฮ็ดงาน เอาลาก่อนเลยค่ะ เอฟซี LuiNee Channel จ้า สวัสดีจ้า เลิฟยูจ้า บ๊ายบาย